สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเอ๋เหมือนเดิมนะคะ กับกินไรดีกับชฎานะคะ พอดีเมื่อเช้านะคะ มีโอกาสได้ทำทอดมันนะคะ หลังจากไม่ได้ทำมานานพอสมควรแล้ว ตั้งแต่ปิดร้านชาบูไปนะคะ ตั้งแต่เลิกร้านชาบูมาแล้วมาที่ออฟฟิศเนี้ย ก็คือไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็พอดีพี่เปาเขาอยากทาน ก็เลยวันนี้ทำให้เขาหน่อยนะคะ อ่ะ ก็เลยแบบถือโอกาสนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าเออมันมีขั้นตอนทำยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ในการทำทอดมันก็คือตัวปลาเนี่ยเราควรจะคงความเย็นให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เหนียวเด้งนะคะ ไม่ไม่เนื้อมันจะไม่ไม่ยุ่ยยุ่ยอะค่ะ เวลาเราเราเราเอาไปนวดอะไรเงี้ยพยายามที่จะแบบว่าเอ่อคงความเย็นไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ การเลือกปลาก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ วันนี้เอ๋ได้เป็นปลาที่เขาตีมาสำเร็จแล้วมันจะเป็นร้านประจำที่เอ๋เอ่อเอาใช้อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับถ้าเป็นพี่ๆทางใต้เนี่ยอาจจะโชคดีหน่อย เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ ก็อาจจะมีปลาให้เลือกได้เยอะหน่อย อาจจะมีอะไรนะปลาอินทรีนะคะ เนื้อปลาอินทรีได้เอ่อเนื้อปลากรายได้นะคะ แล้วก็เท่าที่เอ๋เห็นก็จะมีอะไรนะปลายี่สกปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออนั่นน่ะก็สามารถเอามาทำได้นะคะ บางเจ้าถ้าเขายังไม่ได้เอามาโขลกอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็อาจจะต้องเอามาโขลกหน่อยนะคะ ความเหนียวความอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องเลือกดูนิดนึงนะจ๊ะไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนเอ่อในการทำทอดมันแบบเอ๋นะคะ ให้สีสวยออกมาน่าทานสีนวลๆอย่างนั้นนะคะ ทำยังไงกันนะคะ ไปชมกันเลยจ้า จ้า เรามาเริ่มที่ตัวพริกแกงนะคะ ตัวพริกแกงเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูจาก คลิปที่เป็นแกงเขียวหวานได้เลยนะคะ แล้วก็ เราแค่ลดตัว กระชายลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่กระชายเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ใช้พริกสองสี คือพริกสดแล้วก็พริกจินดาแห้งนะคะ เพื่อให้สีออกมานวลสวยนะคะ อ่ะ ไปลองดูกันได้นะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็เอามาโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะปั่นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีน้ำไปแล้วทำให้ปลาไม่เหนียวนะคะ อ่านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาหั่นถั่วเตรียมไว้นะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องให้หนามากนะคะ ก็กะเอาว่า อย่าให้มันเยอะจนเกินไป เพราะถ้าเยอะจนเกินไปเนี่ย เวลาเราเอาไปนวดกับไอตัวทอดมันเนี่ย มันจะ ยังไงอะ มันจะไม่เหนียวอะค่ะ ทอดมันมันจะไม่เหนียว อืม อย่างคนที่เขาขายอะ บางทีเขาก็อาจจะใส่เยอะเพื่อที่แบบเพิ่มปริมาณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่านั่นแหละ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือต้อง เอ่อ ดูด้วยว่าถ้า เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปอะ มันก็จะร่วน นะคะ มันจะตัว ตัวเนื้อปลามันก็จะไม่ ไม่ ไม่มาเกาะนะคะ มีดอันนี้เอ๋ไม่ค่อยถนัดเลยอะ พริกแกงนะคะ ใช้พริกแกงสูตรเดียวกับตัว เอ่อ อะไรนะ ไอ้ เขียวหวานนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ ตัวกระชายเยอะเหมือนเขียวหวานนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะใส่เป็นตอนแรกคิดว่าจะไม่อัดไง จะไม่อัดเป็นวิดีโอแต่เออ เห็น พี่ๆบอกอัดเลยดีกว่า จะได้ไว้เข้ามาดูได้นะคะ อ่า นี่ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวหั่นให้เสร็จก่อน พริกแกงย้ำว่าตำเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปปั่นอะเราต้องใส่น้ำเลี้ยงมันนิดนึงใช่ไหม ทีนี้คือว่าตัวเนื้อปลามันจะไม่เหนียวนะคะ อันนี้ขี้เกียจไม่ได้เลยตัวพริกแกงนี่ ถ้าเป็นทอดมันนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่าเอ๋ทำอะไรต่อนะจ๊ะ นี่เรามาดูเนื้อปลากันนะคะ อันนี้ของเอ๋วันนี้ได้เป็นปลากรายมานะคะ ปลากรายจากในตลาด ซึ่งเขาจะตีตีมาแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เอ๋ไม่แน่ใจว่าแบบบางเจ้าเขาอาจจะผสมแป้งไม่ผสมแป้งอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือจะเป็นร้านประจำเอ๋ เอ๋จะรู้ว่าคือเขาอ่ะไม่ไม่ได้ผสมนะคะ ไม่ได้ผสมแป้ง แต่เขาจะตีกับไอตัวเอ่ออะไรนะ น่าจะเป็นน้ำแข็งเพื่อให้แบบมันดึงนะคะ เนี่ย อันเนี้ยสามารถเอาไปแกงป่า เอาไปแกง เขียวหวานได้นะคะ เป็นปลาปลากายนะคะ อืม หรือจะเป็น เอ่อ ใช้ปลาอินทรีปลายี่สกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะใช้ปลาอะไรเลยนะคะ เลือกเอานะคะ แต่ว่าต้อง ต้องดูหน่อยว่า เอ่อ ปลาที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นปลาอะไรยังไงแบบไหนเนาะ อืม เพราะว่าถ้า ถ้ามันไม่เหนียว มันก็เวลาเรา เราเอามา เราเอามาผสมแล้วอ่ะ มันเวลาทอดอ่ะ มันจะไม่ ไม่ ไม่ดึงดึงอะค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงเนาะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นพริกแกงที่เราโขลกแล้วนะคะสำหรับบางบ้านถ้าขี้เกียจที่ต้องมานั่งโขลกนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อที่เป็นแบบสำเร็จได้นะคะก็ไปซื้ออาจจะแบบถ้าอยากให้สีสวยหน่อยก็เลือกเป็นพริกแกงเขียวหวานส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้พริกแกงแดงส่วนหนึ่งนะคะแต่อย่างที่บ้านเอ๋อะคือพี่เปาเขาทานเผ็ดไม่ได้ไงแล้วทีนี้คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราใส่ปริมาณน้อยอ่ะมันก็จะไม่ไม่ถึงเครื่องอีกนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาตำจริงๆนี่ให้มันละเอียดกว่านี้ได้นะแต่เอ็มไม่ไหวแหละเจ็บแขนอ่านี่นะคะ เดี๋ยวพี่ๆไปดูตัว ว่าใส่อะไรบ้างเนาะก็คือจะเป็นสูตรเดียวกับเขียวหวานแต่ว่าไม่ต้องใส่กระชายให้เยอะเท่ากับแกงเขียวหวานนะคะเดี๋ยวเอจะมีภาพนิ่งที่ที่เอใส่เป็นก่อนที่เอจะโขลกไว้ให้นะคะอันนี้ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่กะปิอะไรเลยนะคะอ่านี่ใส่ไป ประมาณนี้อือฮึ อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาปรุงเลยนะคะค่อนข้างพอเราเราเราแกะปลาออกมาแล้วเนี่ยคือความเย็นนี่ค่อนข้างสำคัญเพราะถ้ามันไม่เย็นปุ๊บเนี่ยเนื้อปลามันจะไม่เหนียวนะคะแนะนำว่าถ้าจะใครจะเอาสูตรนี้ไปทำขายนะคะเวลาจะเอามานวดอ่ะให้พี่ๆเอากระมังอีกอันหนึ่งอ่ะกระมังอีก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 ลูกหนึ่งนะคะมามาไว้ข้างนอกก็คือเอาไอ้ตัวหม้อที่เราจะผสมเนี่ยเอาไปวางบนตัวกระมังที่มีน้ำแข็งนะคะแล้วทีเนี้ยความเย็นอ่ะมันจะยังยังอยู่ตลอดแต่นี่เราทำทานในบ้านเนาะเราก็ไม่ต้องแบบอะไรมากนะคะ อ่ะทีนี้มาปรุงนะจ๊ะ ปรุงเริ่มต้นที่ น้ำตาลทรายนะคะเอจะใช้ช้อนนี้เป็นหลักนะคะช้อนเพื่อจะได้แบบง่ายๆอันนี้อันนี้ครึ่งโลนะคะเอซื้อมาครึ่งโลอาจจะไม่ถึงหรอกเพราะว่าเนาะโดยส่วนใหญ่บางทีติดข้างถุงไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอัตราส่วนว่าตีว่าเป็นครึ่งโลแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะ โอเคเรามาปรุงนะคะอัตราส่วนนะคะเอ่อเอจะไม่ใช้เกลือนะเอจะไม่เพราะว่าบางทีแต่ว่าถ้าสมมุติพี่ๆไปซื้อไอ้พริกแกงข้างนอกอ่ะอันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องเลือกเจ้าที่ที่เคยใช้อยู่ว่ารู้ว่าเขาใส่เกลือลงไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะมันจะต้องลดทอนไอ้ความเค็มที่ใส่น้ำปลานะคะอัตราส่วนจะเป็นสองต่อหนึ่งนะคะน้ำตาลทรายคือจะต้องให้ติดหวานหวานกว่าเค็มอ่ะหนึ่งส่วนนะคะ อ่านี่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะบ้านเอ๋กินน้ำตาลทรายแดงก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะจ๊ะนี่ สองต่อหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วถ้าจะทำขายทำอะไรก็พี่ๆก็ คูณเอาละกันเนาะอย่างของเอ๋เอ๋ก็ไอ้นี่แหละตอน ตอนที่เคยลองชั่งอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ถึงครึ่งโลหรอก อืม แล้วก็น้ำปลา สองต่อหนึ่งนะคะ เมื่อกี้น้ำน้ำน้ำตาลสองแล้วเนาะ น้ำปลาหนึ่ง อ่า ไข่ไก่ ไข่ไก่นะคะ เอ๋ใช้เบอร์สองนะคะ ไข่ไก่นี่จะเท่ากับ เอ่อ น้ำตาลทราย นะคะ ถ้าทำขายอย่างที่บอกว่าพยายาม ให้มันคงความเย็นให้มากที่สุดนะคะ มันจะได้เนื้อมันจะได้เหนียว ดึงๆนะคะ นี่ ตึ๊บ นี่นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามานวดเลย เอ่อ ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าไม่มีถุงมือก็ใส่ใช้เป็นถุงพลาสติก วันนี้เอ๋ไม่มีถุงมือเดี๋ยวเอ๋จะใช้เป็นถุงพลาสติก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนมือเพราะมันมีพริกแกงเนาะ เดี๋ยวไปขอล้างมือแป๊บนึงจ้ะ อ่า นะคะ เอ๋ใช้เป็นถุงก๊อบแก๊บ เพราะที่บ้านไม่มีถุงมือ มีแต่ถุงมือที่พี่เปาทำงานก็กลัวว่าไอ้ตัว แป้งที่เขาเคลือบมามันจะ อะไรหรือเปล่านะคะ ก็ล้างถุงให้สะอาด แล้วก็เอามาบี้บี้คนๆ บี้บี้คนๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไอ้ที่พอเราเอาตัวปลาออกมาแล้วเนี่ย ถ้าอยากให้มันดึงนะคะ ย้ำเลยว่าให้ ให้เอาให้รักพยายามรักษาความเย็นไว้ให้ ไว้ให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะทำให้ตัวปลาเราอะ เหนียวดึงนะคะ กินแล้วมันไม่ มันมันมันยังดึงดึงอะ ดึงเหนียวอร่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเอขอไปนวดขยำให้ ได้ที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอให้ดูหน้าตาเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมมันจะเหนียวเหมือนไอ้นี่เลยแหละ หมู หมูเด้ง แบบว่าลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันจะเหนียวอย่างนี้เลยนะคะ พยายามคงอุณหภูมิให้แบบว่ามัน มัน ยังเย็นอยู่นะคะ พยายามให้แบบมัน มัน มันเย็นจัดประมาณนึงเลยนะคะ ปลาที่ได้มานี่คือค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ เพราะถ้าได้ปลาที่แบบ ไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยอะไรมาเนี่ย เนื้อปลายังไงก็ตีแล้วไม่ ไม่ ไม่ฟูนุ่มอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ได้แล้ว เอ๋จะเอาประมาณนี้แหละนะคะ นะคะ ชอบเค็มชอบหวานอะไรยังไงใส่ ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ แต่บ้านเอ๋จะทานรสกลางๆเนาะ อืม เพราะว่า พี่เปาเขาทานรส แต่ว่าก็ ก็ไม่กลางแบบว่า คืออย่างอื่นก็จะเข้มข้นเหมือนเดิม แต่ว่า เรื่องเผ็ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆอาจจะต้องไปเพิ่มเอาเองหรืออะไรเอาเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ใส่เป็นถั่ว ที่เราหั่นโรยไปนะคะ อืม อย่าบี้นะจ๊ะ ใช้ ใช้การตะล่อมเอา นี่ ตะล่อม เพราะถ้าบี้อ่ะแล้วทีนี้คือพอเวลาเราเอาไปใส่ตู้เย็นไปอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวมันจะออกน้ำมันจะอะไรอย่างงี้เนาะ อ่านี่เลย นะคะ การที่เราใช้ พริกทั้งพริกสดและพริกแห้งอ่ะมันจะทำให้สีอ่ะ มันสวย พอทอดปุ๊บเนี่ยสีมันสวยแต่อย่างแล้วแต่ถ้าบางคนอยากให้สีมันติดแดงหน่อยอ่ะก็ใส่จะใส่เป็นพริกแดงทั้งหมดก็ได้นะคะแต่อย่างเอ๋เอ๋ชอบให้มันออกบ้านเอ๋จะชอบให้ออกมันติดเหลืองเวลาเราทอดออกมาสีมันจะไม่คล้ำนะคะนี่เลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะเนี่ยเอ่อทำอย่างนี้นะคะสามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ถึงอาทิตย์ <laughs> วันสองวัน คือหมดแล้วไม่ถึงสองวันบ้านเอ๋นี่คือกินกันดุเดือดมากนะคะ หลานๆเอ่ย พี่เปาเอ่ยนี่กินกันโหดมาก นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ปุกนะคะเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายขึ้นหน้าเพจ ถ่ายล่อพี่ๆที่ทำงานเก่าซะหน่อย <laughs> นี่เพื่อนเอ๋ชอบมากเลย นะคะแต่นานๆจะได้ทำทีเพราะไม่ค่อยว่าง นะคะไม่ค่อยได้ว่างทำอันนี้เพิ่งเสร็จจากเวิร์กช็อปที่ออฟฟิศก็ไม่ได้มีอะไรยังไงมากก็ มาทำเล่นกันนะพี่เปาเขาอยากทานด้วยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวขอเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไม่เหนียวเพราะว่านี่ก็เราก็เอาออกมานวดข้างนอกก็น่าจะมีเกือบสิบห้านาทีแล้วนะคะเดี๋ยวกลัวปลามันจะไม่เหนียวโอเคจ้ะแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะคะเดี๋ยวจะทอดให้ดูเดี๋ยวช่วง คงต้องใส่ตู้เย็นไว้อย่างน้อยๆคือครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วเดี๋ยวตอนทอดเดี๋ยวเรามานั่งสรุปเดี๋ยวเอมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะโอเค นี่เลยอย่างนี้เลยจ้ะ โอเคครับมาจ้ะ นี่เอลองเช็คน้ำมันดูแล้วนะคะแล้วก็ชิมรสชาติแล้วโอเคนะคะอร่อยเหมือนเดิม นะคะ ไปทีนี้เราไปทอดกันเลย แล้วแต่ว่าจะชอบ ให้มันเป็น แบบทอดแบบกลมๆหรือจะทอดแบบให้มันแบนๆอย่างนี้แต่ว่าถ้า เราบี้ให้มันแบนเกิน มันก็มันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบเนาะเพราะแบบบางคนก็จะชอบให้แบบว่ากรอบๆอะไรเงี้ยก็ทำให้มันแบนหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยนะคะนี่ของเอเอชอบประมาณอย่างนี้ นะคะ เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆสังเกตอะ พอมันสุกนะมันจะลอยขึ้นมาแล้วสีมันจะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะไม่ มันจะไม่แดงมันจะไม่ สีมันจะพอดีอ่ะ เนี่ย นี่นะคะ มันจะเหลืองพอดีอ่ะ สูตรนี้นะคะ พริกแกงตามที่เอ๋เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะลอยนะคะ เนี่ยเราก็ แล้วแต่เลยว่าอยากให้มันเป็น แล้วมันจะไม่ยุบตัวด้วยนะ นี่ นี่พอเอ๋เอาไปวางในตะแกรงแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะมีความฉ่ำความอะไรของเขายังอยู่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอหย่อนลงไปให้ เต็มกระทะก่อนนะคะ จะได้ พลิกให้มัน สุกทั่วเสมอกันนะคะ ใช้ไฟกลางทอดนะคะเพื่อนๆ ถ้าไฟใช้ไฟแรงเดี๋ยวข้างนอกสุกจริงแต่ข้างใน ไอ้ข้างนอกมันจะไหม้ข้างในไม่สุก นี่นะ สูตรนี้เอาไปปรับทำขายได้นะคะ จะใช้ให้เติมพริกมากน้อยอะไรต่ออะไรคือแล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ นี่สีมันจะเหลืองนวลอ่ะ มันจะไม่แดงไปซะทีเดียว แล้วมันก็จะไม่เหลืองไปซะทีเดียว นะจ๊ะ อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเอไปถ่ายเอตอนตอนที่ ได้เยอะๆอีกทีนึงนะ เดี๋ยวขอทอดก่อน โอเคค่ะ แล้วเราก็ทอดมาได้หนึ่งจานหนึ่งเซตแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่จานแล้วเดี๋ยวถ่าย ลงหน้าเพจให้พี่ๆเพื่อนๆ ในหน้าเพจกินไรดีกับชฎาได้ดูกันนะคะสำหรับสูตรพริกแกงนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือใช้พริกแกงเดียวกับแกงเขียวหวานนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่กระชายให้เยอะนะคะ ส่วนสีสันพี่ๆอยากได้ให้มันเข้มมากน้อยแค่ไหนก็ไปปรับรสพริกสดกับตัวพริกแห้งเอานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อทำคลิปดีๆ แชร์ความรู้แชร์ทริคที่เราเคยเจอที่เราเคย ประสบมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบอ่ะมาแชร์กันนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆเนาะโอเค ไว้เจอกับเอคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไปทำทานกันนะคะ นี่